เออ ป้าย่าลองไลฟ์ใน คอมพิวเตอร์นะคะโน้ตบุ๊กเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ป้าย่ามาไลฟ์แป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อมันมีข่าวด่วนข่าวด่วนนะคะ ใครที่ไม่ได้เข้ามา ดูตอนไลฟ์นี้นะคะ ก็ดูย้อนหลังได้เนาะ มันมีข่าวด่วนที่ป้าย่าอยากแจ้งให้กับเพื่อนๆสาวๆน้องๆหรือว่าหนุ่มๆนะคะ ที่ยังรอข่าวว่าจะยื่นวีซ่านะคะ หรือว่ายื่นแล้วรอคำตอบอยู่นะ แล้วก็บางคนก็มีความหวังว่าจะให้แฟนเนาะไปเยี่ยมที่เมืองไทยนะคะ หลายๆคนเนาะก็คิดว่าเอ้ยถ้าเราไม่ได้ยื่นวีซ่าแล้วเนี่ย เราให้แฟนไปหาที่เมืองไทยดีกว่า เพราะว่าป้าย่าก็ได้ยินข่าวมาว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังจะเปิดประเทศเนาะเดือนตุลานี้เนาะแล้วก็รอดูอีกทีหนึ่งว่าการกักตัวของประเทศไทยสำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะลดลงจาก 10 วัน 14 วันเนาะ2 อาทิตย์เป็น 7 วันเนาะเป็น 1 อาทิตย์อย่างนี้ อันนี้คือป้าย่าได้ยิน แต่ทีนี้มาดูข่าวนอร์เวย์นะคะ ข่าวนอร์เวย์ประกาศออกมาเมื่อวานนี้เองนะ ว่า ใครที่รอให้แฟนไปเยี่ยมนะตอนนี้เขามีประกาศออกมานะคะว่าจะขยายเวลาในการเดินทางออกนอกประเทศ เขาไม่ได้ห้ามนะคะ แต่เขาแนะนำว่าไม่ให้เดินทางออก นอกประเทศทุกต้องบอกว่าทุกกรณีนะคะ คือนอกจากว่า เร่งด่วนเขาขาดบัตรตายเขาก็อาจจะอนุโลมให้เนาะแต่ว่าก็ต้องไปกักตัวในเมืองไทยอย่างที่ป้าย่าบอก แต่ตอนนี้คือเขาจะขยายเวลา อันเดิมก็คือสิ้นสุดวันที่ 1นะคะ วันที่ 1 เดือน 10เนี่ยเขาจะสิ้นสุดการ ไม่อนุญาตให้ออกนอกประเทศแล้วเนาะแต่ว่าเขาขยายเวลาใหม่เป็นไปจนถึงขยายเวลาต่อไปจนถึงวันที่ 15 เดือน 1 ปีหน้าเลยจ้า อย่างป้าย่าเนี่ยป้าย่าก็ยังไม่ได้กลับนะ ถ้าอย่างนั้นอะแสดงว่าคริสต์มาสเนี่ยเขาก็ยังไม่อนุญาตให้กลับ กลับได้ไหมกลับได้ แต่ว่ามีเหตุฉุกเฉินมีกรณีอะไร แค่นั้นเองเพราะว่าป้าย่าเป็นคนไทยป้าย่าสามารถออก ไปนะคะ ก็ดูข่าวนี้ ก่อนนะว่าเขาขยายเวลาออกเดินทางออกนอกประเทศด้วย แล้วก็ขยายเวลาในการที่จะให้บุคคลที่3เข้ามาประเทศด้วยเหมือนกันนะคะ บุคคลที่3ก็คือประเทศที่3ยกเว้นกรณีที่เป็นประเทศใน Schengen ประเทศใน EU ในยุโรปนะคะ ที่เขายังอนุญาตให้ เดินทางเข้ามานั่นแหละ ใครเข้ามาคะ ทักทายได้นะคะ หรือว่ามีคำถามอะไรถามป้าย่าได้นะคะ อันนี้ข่าว confirm มาจาก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะคะของนอร์เวย์นะคะ เขาได้ประกาศออกมานะคะ เมื่อวันที่ 24 นะคะ ป้าย่าก็เลยเอ้ยต้องมาเล่าสู่ฟังแล้วแหละเนาะว่ายังไง สวัสดีค่ะใครเข้ามาทักทายป้าย่าแล้วก็มาคุยนะคะ สอบถามมาได้ค่ะว่าเป็นยังไงนะคะแล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มีผลตั้งแต่วันนี้นะคะวันที่26เนาะ ฉะนั้นป้าย่าก็ บอก ต่อแล้วกันเนาะว่าน้องๆที่อยู่เมืองไทยเนาะว่า รอให้คุณแฟนไปอ่ะก็ต้องรอยาวอีกเลยนะคะแล้วถ้าใครได้วีซ่า ใครยื่นไปแล้วรอวีซ่ามานอร์เวย์ ถ้าไม่ใช่วีซ่าติดตามสามีคู่สมรสเนี่ย ก็ปฏิเสธวีซ่าเหมือนครั้งอื่นๆเนาะใครเข้ามาทักทายป้าย่าได้นะคะ <laughs> เดี๋ยวป้าย่าจะไปแล้วนะคะงานเพราะว่าเข้ามาอัปเดตข่าวให้ฟังเนาะว่าตอนนี้วีซ่า กล้องไม่ชัดไหมกล้องชัดไหมคะ <laughs> เพราะว่าป้าย่าไลฟ์ใน คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเนาะโอเคค่ะหวังว่าข่าวนี้ก็คงจะแจ้งไปถึงเพื่อนๆที่ยังรอนะคะว่าเอ๊ะเมื่อไหร่ นอร์เวย์จะอนุญาตให้คนของเขาออกนอกประเทศเขาอนุญาตนะคะแต่ต้องกรณีฉุกเฉินแต่เขา แนะนำว่าไม่สมควรที่จะเดินออกนะคะแล้วก็ขยายระยะเวลาเนาะจากวันที่1สิ้นสุดวันที่1เดือน10นี้นะคะเป็นไปสิ้นสุดวันที่15ปีหน้าไปเลยเนาะฉะนั้นเราก็รอลุ้นต่อไปนะคะหวังว่า คลิปนี้ข่าวนี้ก็คงจะถึงเพื่อนๆน้องๆทุกคนเนาะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ <laughs>